สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายลูกเสืออำเภอเมืองจังหวัดน่านทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงสักการะพระพุทธนาคินทรารักษ์ซึ่งคณะโรงเรียนจิตรลดาสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนจิตรลดาและกองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดสร้างพระพุทธนาคินทรารักษ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในโอกาสที่โรงเรียนจิตรลดามีอายุครบ หกสิบ ปีเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกได้รับพระราชทานนามอันมีความหมายว่าพระพุทธรูปที่มีพญานาคคุ้มครองรักษาเป็นพระพุทธรูปประจำวันพระราชสมภพมีลักษณะศิลปะแบบสุโขทัยและในโอกาสนี้ทางคณะยังได้บูรณะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบด้วยจากนั้นทรงพระสุรายผ้าจีวรทิพย์สำหรับนำไปห่มองค์พระเจ้าอุ่นเมืองพระประธานในพระวิหารหลวงวัดพระธาตุแช่แห้งซึ่งพระชยานันทมุนีเจ้าอาวาสถวายถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมนำพระสงฆ์และคณะบุคคลถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมกันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพลสุยพรหมรองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนำคณะผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนานานาชาติซึ่งสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์และวิทยาลัยสงฆ์นครน่านมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดการประชุมระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ณ วิทยาลัยสงฆ์นครน่านทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือและสิ่งของในโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการจัดสร้างสะพานและอาคารภายในวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสฉลองพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดนิโคธารามตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในโครงการพัฒนาการศึกษาสามเณรนักเรียนของโรงเรียนพระปริยัติธรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารฉบับที่สี่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้ทอดพระเนตรโครงการจัดสร้างอาคารเรียนสามชั้นที่สามารถปรับเป็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยในยามที่เกิดอุทกภัยเนื่องจากเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนประสบอุทกภัยอย่างหนักเพราะว่าตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยทำให้เกิดผลกระทบแก่ชุมชนสามเณรนักเรียนและอาคารเรียนเป็นอย่างมากจึงมีความจำเป็นต้องจัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนและยามเกิดอุทกภัยพร้อมกันนี้ทรงประเคนผ้าไตรพระราชทานแก่นิสิตทุนพระราชทานที่มีอายุครบอุปสมบทจำนวนเก้ารูป ในโอกาสนี้ทรงเปิดอาคารปฏิบัติการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติซึ่งภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับโรงเรียนก่อสร้างเป็นอาคารสองชั้นสำหรับเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์จัดการเรียนรู้สำหรับสามเณรนักเรียนและใช้เป็นห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยนอกจากนี้ยังจัดการเรียนการสอนให้กับสามเณรนักเรียนเน้นตามหลักสูตรแปดกลุ่มสาระวิชาหลักรวมถึงการเรียนรู้แบบบูรณาการร่วมกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียนและการเรียนรู้เปิดค่ายภาษาอังกฤษให้แก่สามเณรนักเรียนโดยครูอาสาสมัครชาวต่างประเทศตลอดจนวิชาเพิ่มเติมที่เป็นด้านการศึกษาพระธรรมวินัยและการสอนภาษาบาลี ในโอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการงาน หกสิบ พระปริยัติน้อมมนัสเทิดไท้ หกสิบ พระชนษาของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาในโครงการตามพระราชดำริอาทิการเรียนรู้ภาษาล้านนารู้ภาษาบาลีเกษตรอินทรีย์วิถีพระปริยัติธรรมสามเณรนักเรียนซึ่งได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษอย่างถูกวิธีผลผลิตนำไปประกอบเลี้ยงเป็นภัตตาหารเพลสามเณรนักเรียนรวมถึงวิธีการทำปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยน้ำหมักจากหน่อกล้วยและยาปราบศัตรูพืชจากสมุนไพรและพฤติกรรมทุกๆด้านแก่สามเณรนักเรียนให้มีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจสานต่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปริยัติน้อมรักสมุนไพรในการนำสมุนไพรท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วย ต่อมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ภูฟ้าพัฒนาตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และพันธุกรรมพืชท้องถิ่นของไทยในโอกาสนี้ทรงปลูกต้นยางนาเป็นพันไม้ยืนต้นที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานให้เป็นต้นไม้ประจำหน่วยงานของกฟผ.จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์ภูฟ้าพัฒนาซึ่งมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนท้องถิ่นร่วมสนองพระราชดำริตั้งแต่เริ่มดำเนินงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันทางศูนย์เน้นการปลูกป่าสร้างรายได้เสริมสร้างให้กับราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงควบคู่กับการรักษาสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีพื้นที่ดำเนินงาน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ไร่ มีราษฎรเข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครอบครัว และขยายผลไปสู่ชุมชนโดยรอบได้แล้ว ราษฎรสามารถปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เหมาะสมกับพื้นที่สูง ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ควบคู่กับการฟื้นฟูสภาพป่า ปลูกไม้ยืนต้นควบคู่กับไม้เศรษฐกิจหลัก ทดแทนการทำไร่เลื่อนลอยสำหรับชนเผ่ามาราบริหรือว่าคนป่าที่อาศัยอยู่ในศูนย์ภูฟ้าพัฒนา เดิมอาศัยหากินกันแบบตามมีตามเกิด แต่ว่าปัจจุบันเด็กเล็กได้รับการศึกษา มีการตรวจสุขภาพผู้ใหญ่และเด็ก ส่งเสริมอาชีพ และจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิต และวัฒนธรรมชนเผ่ามาลาบริ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการดำรงชีพ ลักษณะการตั้งบ้านเรือน และการหากินในป่าชาวมาลาบริและราษฎรในพื้นที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีพระเมตตาและทรงห่วงใยมาโดยตลอด พระราชทานศูนย์ภูฟ้าพัฒนาทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถอยู่ร่วมและใช้ประโยชน์จากป่าได้อย่างยั่งยืน ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดน่านในงานถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำซึ่งจังหวัดจัดขึ้นเป็นประจำทุกครั้งในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่านด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ส่งงานเพื่อเด็กและเยาวชนรวมถึงประสบนิกรในท้องถิ่นธุรกันดารในโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของเด็กนักเรียนด้วย